พี่ด้วงฮัลโหล
ยาฮู
ฮัลโหลได้ยินไหม
ได้ยินไหมวะได้ยินปะ
ได้ยิน พูดอะไรหน่อย
มันไม่ได้มีแค่เราใช่ไหม
ใช่ไม่ได้มีแค่เรา
<laughs>
พูดซิอธิบายซิว่าทำไมเกิดจากอะไร
พวกคุณดูแลน้องผมดีกันหรือเปล่าครับเนี่ย
<laughs>
พวกคุณแกล้งน้องผมหรือเปล่าครับเนี่ย
ไม่มีใครแกล้งผมทั้งนั้นน่ะ คุณน่ะผิดสัญญากับผมน่ะ คุณบอกว่าอะไร คุณจะเข้ามา
<laughs> ผมเคลียร์งานตาเหลือกเลยครับ สรุปผมบุญแต้มบุญไม่พอครับ เอ็งเอ้ย
แต้มบุญไม่พอ เพราะอะไรคะ บอกไป
เพราะว่าอินเทอร์เน็ตคอนโดผมมีปัญหาครับผมขอโทษครับ
อ่ะ
<laughs> คือตอนนี้ ตอนนี้มีคนได้ยินเราอยู่เหรอ
ใช่ ตอนนี้เราไม่ได้อยู่กันแค่สองคน
<laughs> ตาเหลือกว่ะ
เน็ตมีปัญหาแล้วยังไง
เฮ้ยว่าไง
วันนี้ก็คืออุตส่าห์ว่างใช่ไหม แล้วสุดท้ายก็เข้ามาไม่ได้ถูกไหม
ถูก เพราะว่าไม่ยอมเข้าวัดทำบุญไง
ฮะ
เพราะว่าไอนาไม่ยอมเข้าวัดทำบุญ
เกี่ยวอะไรหนูสวดมนต์ทุกวันทุกคืนเลย มั่วเปล่า
ไม่ได้อุทิศส่วนกุศลให้เขาไง
อุทิศตลอดอย่ามาพูด เขาอุทิศตลอดตัวเองอะแหละ
ไอ้นะ
ได้ไหนนะบอส
เฮ้ย สื่อสารกันดิ ไอนาแล้วเขาจะสื่อสารกับเซลล์สมองไอนาได้ปะ
เขาบอกว่าไม่ได้แกง แล้วก็อะไรวะ
ไม่ได้แข่งคืออะไรวะ
มีแต่พี่ มีแต่พี่ด้วงอะไรแกล้งไอนา น่ารักคิดถึงด้วงจังอยากได้ยินเสียงก็ยังดี น่ารักจังวะ พรุ่งนี้เจ้าด้วงจะมาไหมครับ รั่ว มีกันสองคน สองร้อยคน แล้วก็พรุ่งนี้มาหรือเปล่า
พรุ่งนี้มาหรือเปล่านะ ใครอยู่แถวนี้มาซ่อม มาซ่อมเน็ตให้เลยดิ
<laughs>
แน่จริงอ่ะ เออ เอามา
เออ คนดูไปซ่อมเน็ตให้หน่อย
ทำไมจะลงแล้วง่วงแล้วอ่ะ
ก็รอตัวเองนั่นแหละ ตัวเองไม่เข้ามาสักที อ้าวเขาหลุดไปละ
อยากเข้าแล้วเนี่ยใจคืออยู่กาลาดแล้วเนี่ย
อะไรนะ
ใจอยู่กาลาดแล้วเนี่ย
ใจอยู่กาลาด
เออ มารับดิ
จะมารับได้ยังไงอะ
มารับดวงใจของเขาไปเด้
มีคนถามว่าพรุ่งนี้มาหรือเปล่า
พรุ่งนี้เหรอ จะเคลียร์ตาเหลือกแบบเดิมเลย
ก็คือไม่รู้เหมือนกันใช่ไหมว่าจะเข้ามาหรือเปล่า
ถูก แต่ว่าอัปเดตน้องได้ก็เหมือนเวลาเดิมประมาณบ่าย บ่ายแก่ๆ บ่ายแก่แทบขาดใจอะ
ใบแก่ๆ ไอเน็ตบ้านนี่นี่
แก่แทบ
กะลาดไหนหรอ
ไอเด็กบ้านี่มี ไหนไหนไหนลองพูดคุยให้ฟังดิไหนไหนลองดูดิ
เขาบอกว่ากะลาดไหนหรอ ใจอยู่กะลาดหรืออยู่กับใครเจ้าด้วงงงๆ เออจะอยู่กับใครหรือเปล่า จะอยู่ใครหรือเปล่า
ใจฉันมีแต่เธอมีแต่เธออุ๊ยอื้อหือแรงมาก
ใจไม่ได้อยู่กับโจ๊กหรอกกรู แรงมาก
แรงแรงมากนะครับ
ไอ้ด้วงอะไรด่าข้าหน่อยสิมีคนบอกอะอยากโดนด่าด่าดิ
ไม่ด่าให้นาด่าดีกว่า
ด่าอะไรหนูด่าไม่เป็น
จัดไปน้อง จัดไปน้องพี่
อยู่กะลาหรือดูกระโจ๊กเขาบอก
เออ อยู่กันหลายอุ้ย
เอออยู่กะลาด้วย
ต่อยไหมอ่ะต่อยไหมจะได้จบจบเออเอาดิ
เออเอาดี
นอกเมืองนอกเมืองโคตรเปรี้ยวมาได้
<laughs> ทำไมเอ็งห้าวจังวะเอ็งไม่เข้ามาไหมเอ็งห้าวจังวะ
คิดถึงอ่ะ
คิดถึงใครคิดถึงหนูหรือเปล่า
คิดถึงไอนา
และคิดถึงคนดูไหม
แล้วก็จุดฟูลสต็อป อ้าว คนดูงั้นเหรอ
ใช่คิดถึงคนดูหรือเปล่า
คนดูอะไรเราเพิ่งเคยเจอกันครั้งแรกนะครับทุกคนครับ เราเพิ่งเคยคุยเราเพิ่งเคยคุยกันครั้งแรกนะครับเลยมาคิดถึงอะไรครับเนี่ย
เอาละ เออเขาเออ เออเออเพิ่งเคยคุยกันครั้งแรกจ้า
เปิดกล้องแล้วปะนี่
หนูว่าเปิดกล้องอยู่
ตอนนี้เปิดอยู่เหรอ
ใช่หนูบอกหนูจะเปิดกล้องแล้วก็คุยกับพี่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเขาไปดูย้อนหลังดีกว่า
นี่มีดูย้อนหลังด้วย
เออชูชูสองนิ้วดิแล้วเขาจะไปดู
มีคนถาม มีคนถามว่าคิดถึงไอนาหรือค่ะคิดถึงอะไรนะ คิดถึงไอนาหรือโจ๊กมากกว่ากัน
คิดถึงไอนาที่สุด
คิดถึงไอนามากกว่าโจ๊กเหรอ
คิดถึงไอนาที่สุด
คืออะไรวะ
ก็คิดถึงไอนา
ก้ำกึ่งนะ
ก้ำกึ่งงั้นเหรอ
งั้นเหรอ
งั้นเหรอ
ก้ำกึ่งนั้นเหรอ
เฮ้ยชูสองนิ้วให้ก่อนแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวจะไปดูแล้วจะไปแคปมาแล้วก็เป็นรูปที่นะ
เนี่ยชูสองนิ้วแล้วไหนอะ
จริงเหรอชูนิ้วเดียวดินิ้วนิ้วที่อยู่ตรงกลางดิชูดิ ชูนิ้วที่อยู่ตรงกลางที่สุดของนิ้วดิ
เอ้ยเดี๋ยว ไม่ได้ บินหรือเปล่า
เฮ้ยคิดถึงว่า
ทำไมเราติดทำไมเราติดแบบเนี้ยฮังเอง
เองค่ะคิดถึงว่า
ข้าคิดถึงขวาเองอะไม่ยอมเข้ามา
เองเหงามากปะ
เหงาดี
เองง่วงหรือยังเองเล่าความเหงามาดิเองเองเห็นข้าพูดมากปะเองว่าข้าเหงาปะ
พูดมาก เองเองอะเองพูดมากเองพูดมาก
เองว่าข้าเหงามากปะ
ข้าก็พูดมากเหมือนกัน
เออ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยข้านอนนอนคุยแล้วอะ
ตอนนี้ข้าเอนหลังคุยอยู่
เองยังเปิดกล้องอยู่ปะเองแลบลิ้นดิ
<laughs> เองเป็นบ้าอะไรเนี่ย มาถึงก็จะให้ข้าแลบลิ้น จะรั่ววะ
เองทำทำหน้าตาทะลึ่งทะเลนดิ
ถ้าเรื่องทะเลนยังไง
ทะลึ่งทะเลนดิ ไม่รู้อะ ทำหน้าตากากันอะรู้จักปะ
หึทำไม่เป็นอะ เองก็เปิดกล้องกับข้าดิเอาปะล่ะ
ชุดข้าไม่สุภาพอย่างแรง
ทำไมเองใส่ชุดอะไรหรอ ใส่สายเดี่ยวหรอ
ไม่ข้า work from home อ่ะ
อะไรนะ
ข้าจะใส่ข้า work from home ข้าจะใส่ชุดอะไรก็ได้
เออเหรอรู้ว่าใส่ชุดนอนอยู่ข้าก็อยากเห็นเปิดกล้องครับปะละ
No ไม่ทางครับ
ทำไมเขินเนาะเองเขินเหรอ
เรา เราเราเราอยู่กันสองคนก่อน
อ๋อ คือแค่สองคนใช่มุ้ย
ถูกใช่มุ้ยใช่มุ้ย
ใช่มุ้ย เองไม่คิดถึงพี่โจของข้าบ้างเหรอ
ใช่มุ้ย อะไรโจ๊กไหนข้าอยู่นอกเมืองข้าไม่รู้จัก นี่
<laughs>
เขาเท่เลยวะเขาเท่เลยปะ
คัดเทเลยปะ
เท่ไปเลยครับ
แหมทำเป็นพูด เองไม่เข้าเมืองมาเลย วันนี้อุตส่าห์เคลียร์งานเองก็แบบมีปัญหาเลยก็ไม่รู้ไม่รู้โกหกข้าหรือเปล่า
เออดิ
ข้าบอกคนอื่นไปทั่วเลยว่าเองจะเข้ามากี่วันแล้ว
ข้าจะ นี่ข้าพร้อมมากขนาดไหนข้าพร้อมมากขนาดไหนข้าไม่อยากจะอวดข้าพร้อมมาก
ข้าบอกมาไปเลยด้วย
แต่เน็ตข้า
ร้องพร้อม
พร้อมจริงหูข้าเคลียร์ตาเหลือกข้าอยากให้เองคุยกับหัวหน้าข้ามากเลย
เคลียร์ตาเหลือก แต่เน็ตเองมีปัญหาดิ
เออเขาถามว่าวันนี้รีบไปไหนเนี่ย อะไรนะ
แต่เน็ตเองมีปัญหาทำให้เข้ามาไม่ได้ใช่ไหมล่ะ
เออดิใช่ข้าเช็คเลเวลข้าจ่ายเงินครบปกติ
แล้วมันเป็นที่อะไรอะ
เอ้ยอุ๊ย เมื่อกี้เองพูดว่าอะไร เองพูดคำหยาบมาปะนี่
ไม่ได้พูดคำหยาบ
เองเป็นน้องข้า
ไม่ได้พูด มั่วหรือเปล่า หูเป็นไรเนี่ย
โอ้โห หรือว่าหีบ
ดึกขนาดนี้ไปเคลียร์นิติไหนมา เออ ไปเคลียร์นิตินิติไหนมาดึกขนาดนี้ลงไปโกหกข้าหรือเปล่า
ไม่ได้โกหก ข้างล่างมันมีเปิดตลอดนะครับ แต่แค่เขาไม่ใช่ช่างซ่อม
นิติอะเหรอ
อืมเขาไม่ใช่ช่างซ่อมเน็ต
แล้วทำยังไงแล้วเน็ตโทรศัพท์คือโทรศัพท์เองกระโปกมากเลยเหรอ
เขาบอกว่า เขาบอกว่าไม่รู้ครับ ไม่รู้ ไม่รู้ ไม่รู้อยู่ได้
ทำไมเองไม่ตบมันเลยวะ
เองว่าข้าจะรอดขึ้นมาได้พูดคุยสนทนากับเองไหมอะ
เองไม่สู้คนเหรอชีวิตจริงเองอะ
เองคิดว่าเขาสู้ไหมอะ
ทำไมเองกระจอกเหรอ ไหนเรื่องร้องเพลงให้ฟังหน่อยมีคนบอก
อะไรก็จะข้าให้น้องสู้ โอ้โห ไม่ได้แล้วไม่ใช่เวลานะครับเนี่ย
เออ ไม่ใช่เวลานะครับเนี่ย
เออ คุณงอนผมอยู่เหรอ ผมร้องให้คนที่งอนผมอยู่เท่านั้นนะครับ
เออ เฉพาะงอน เฉพาะงอนเท่านั้น
เออ
ถ้าไม่งอนก็คือไม่ร้อง
เออ
เออ
เอ้ยกูซ่าจังวะ
เออ ทำไมเองมันห้าวหาญจังวะ แล้วสรุปพรุ่งนี้เองจะเข้ามาไหม วันนี้ไม่ได้เข้าแล้วอ่ะ
พรุ่งนี้ข้าต้องเข้าให้ได้ เพราะว่าข้าจะรอตอนเช้าแล้วข้าจะเคลียร์เน็ตทันที ข้าจะไปพิมพ์ข้อความทิ้งไว้ดีกว่า
เอ้า ก็คือตอนเช้าเองจะเข้ามาพิมพ์ข้อความทิ้งไว้ใช่ไหม
ก็ช่างเขามาตอนเช้า เขาบอกว่าจะติดต่อให้ตอนเช้า
อือหือเอาสักค่าอยากจะแบบ อยู่ด้วยเลยอะ ตอนเช้ากี่โมง
เฮ้ย ไม่รู้เขาก็ฟ้าสว่างก็จะเริ่มตามอีกรอบหนึ่งเพราะว่าตอนนี้เริ่มเกรงใจเขาแล้วตีสาม
ทำฟอร์มเน็ตพังพอรู้ว่าโจ๊กไม่มาดิเจ้าด้วง เขาบอก
ไอโจ๊กไม่มางั้นเหรอ
ไอ้โจ๊กไม่มางั้นเหรอ
ไอโจ๊กมันกระจอกงั้นเหรอ
เองอะไรกระจอก
อุ๊ยเจ็บนะ
หมั่นไส้ ผิดคำพูดกับข้ามากี่วันแล้ว
มันไส้ หรือ เสียงข้ากระตุกหรือเปล่า
ไม่กระตุก
ถ้าไม่เสียงยังกระตุก
เองใช้เน็ตอะไรอะ
ใช้เน็ตอันเดียวกับเน็ตที่ห้อง เขาเรียกว่าเน็ต
ข้าไปสักปากมาโคตรเจ็บเลยตอนเนี้ย ปากบวม
เออเป็นไงบ้างอะ
ปากบวมมาก
เป็นไงบ้างงั้นเหรอ
เจ็บปะดิ พูดมากยิ้มไม่หยุดเลย
ตอนทำอะตอนทำแบบว่า
ยิ้มไปปากเจออยู่เนี่ย ปากบวมมาก
เท้าเกร็งปะ
อะไรนะ
ตอนทำเท้าเกร็งปะมันเจ็บขนาดไหน
ไม่เก่งแต่ท้องเก่งอะดิ
มันเป็นร้อน ร้อนในปะ
ไม่เป็นร้อนในแต่มันเจ็บปากเฉยๆ
แล้วอีกนานเท่าไหร่มันจะ
เขาบอกว่าทำพี่ด้วงกินอะไรทำไมถึงน่ารักขนาดนี้
อะไรคุณเคยเห็นผมงั้นเหรอ
เออ คุณเคยเห็นผมงั้นเหรอ
คุณ เออ
ว่าไป มีคนถามว่า meeting อะไปกับเขาหรือเปล่า
meeting เมืองเหรอ
ใช่ ใช่แต่คือยังไม่ใช่เร็วๆนี้อะไม่รู้ว่าเดือนไหนด้วย
เอาแบบที่ไม่ขอไม่ติดโควิดนะไม่อยากกักตัวแล้ว
จริงไม่อยากกักตัวแล้วอะ
ถูกครับ ผมกักตัวเคร่งครัดมากครับ
ง่วงแล้วยัง
ยังอยู่ในเมืองอยู่ปะเปล่า
ทำไมอะเข้ามาได้เหรอ
ได้ที่ไหนล่ะครับคุยไปคุยในนี้
แล้วคุณพูดทำไมแล้วคุณพูดทำไม
ก็อยากรู้ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ทำท่าไหนอยู่
ก็มาดูในโกโปรผมดิ
อยู่ยังไง
คุณมาดูใน stream ผมดิ คุณมาพิมพ์ก็ได้
แล้วมันกดมันกดมันกดเข้าเข้าพร้อมกันได้เหรอ
ก็คือคุณเปิดลำโพงผมแล้วคุณก็ปลดกดเข้าไปใน Facebook ไง
ยังไง
ได้ไหม
อ๋อ เดี๋ยว แล้วเสียงมันจะกระตุกไหมมันจะใช้เน็ตเยอะเกินไปหรือเปล่าเพราะว่าเน็ตโทรศัพท์ก็กะ
คุณเปิด สี่จี หรือเปล่า
สี่จี คืออ๋อก็ต้องเปิดสิครับ
ใช่พี่ดวงพี่ดวงไม่ได้เล่นรถสมหวังแล้วค่ะ นิ้วดวงสั้น
อุ๊ย <laughs> สมหวังมันเป็นเด็กมีแผล
ลองซีได้หรือเปล่า
ไหน มันดูพร้อมกันได้อุ๊ยเจ้านอน ยิ้มเด้
เองเห็นข้าแล้วใช่ไหม
ยิ้มเด้
ยิ้มอยู่นี่ไงเอง
<laughs> ข้าเห็นหน้าพวกเองทั้งหมดแล้วว่ะ
อ่าพี่ดวงมาแอบดู จะหลุดวะ
เฮ้ยเห็นหน้าทุกคน
ดูสิ ไปดูสิ
ด้วย
ไปดูทุกคน ไปดูทุกคน
<laughs>
ดูซะ เออ ใส่ไปเลยทุกคนพิมพ์ไปเลย
เอ้ยงงเสียงละมาดิไอ้ด้วงก็มาดิ
<laughs>
<laughs> ไอ้ทุกคนได้ยินเสียงเขาด้วยงั้นเหรอ
ได้ยินสิ ก็ติดสายกับเขาอยู่ไงก็ได้ยิน
ได้ยินได้ไง แต่น้องคุยในโทรศัพท์ไม่ใช่เหรอ
ใช่คุยในโทรศัพท์แต่เขามีไมค์ไง สีแดงเห็นปะ
โอ้ว้าวว้าว
จะรั่ววะ เจ้าด้วง
เข้ามาดูแล้วพิมพ์ด้วยนะ
พิมพ์ก็เห็นชื่อ Facebook สิ
ถูก
ใช่
ถูกพิมพ์ก็รู้ดิ
เออ จริง พิมพ์ก็รู้ดิว่าคนไหนใช่ปะ
ถูก
จะหลุดว่ะ
พิมพ์ไม่ออกเลยเขาบอกว่าพิมพ์ไม่ออกเลยทำไมแสดงว่าก่อนหน้านี้พิมพ์ด่าไปเยอะใช่ปะ
<laughs> ดูเหนียงดิ
จับได้แล้วแคปชื่อไอนาไปถล่มแล้ว
แคปชื่อใคร
เขาบอกว่าพิมพ์ไม่ออกเลยน่าจะจะด่าเขาไปเยอะใช่ไหม
ด่าใครไว้เยอะวะ
ทำไมน้องน้องเด๋อจังอะ
อะไรนะ
ทำไมน้องเด๋อจังน้องบอกพิมพ์ไม่ออก
เอาปากโคตรดีพี่ด้วงตบกันไหม
<laughs>
ฮะ ตบกันไหม
ก็หมายถึงว่าก็น้องน้องไม่เข้าใจสักทีอะดิ
ทุกคนพี่ด้วงด่าหนูเด้ออะไม่เคยด่าหนูเลยนะเว้ย
<laughs> เขาชม
เอ็งจะเอาไง
เองน่ารักไง
จะหลุดไปอีกโลกละ
เออไอ้นาได้ยินเสียงเสียง stream ตัวเองในในในเครื่องเขาปะ
ได้ยินแค่แว่วๆนะ
งงว่ะตอนนี้เขาคุยเขาต้องคุยกับไอนาเสียงไหนเนี่ย
จะหลุดวะ อะไรนะ
อุ๊ยจะหลุดว่ะ
เขินนะ ง่วงหรือยัง
เหมือนจะโดนตามแป๊บหนึ่งเขาดูในไลน์ก่อนโอ้อะไรวะ
โดนตามอะไรวะ
เดี๋ยวกันนะเด็กกันนะเด็กกันนะ
งานน่ะเหรอ
ไม่รู้ว่าอะไรอ่ะ
โดนตามงานนี้แล้ววะ
ถามก่อนเฮ้ยโอ้ทำไมคนเยอะจังอะไอ้นะเต้นดีไอ้นะเต้นเร็ว
จะรั่วว่ะ เต้นอะไร
เต้นหน่อยเต้นหน่อย
พี่แหละเต้น จะให้หนูเต้นเฉยเลยอ่ะ เจ็บปากว่ะ
เอ้ย
ยิ่งพูดยิ่งพูดมากยิ่งเจ็บปาก
ไม่รู้จะพูดอะไร เอออย่ายิ้มเดี๋ยวมันไม่หายอย่ายิ้มเร็วหยุดยิ้มเดี๋ยวนี้
อืมยิ้ม
เอออย่ายิ้มนะต่อจากนี้ไปห้ามยิ้มใครทำไอนายิ้มต้องโดนทำโทษ
ร้องทำโทษตัวเองยังไม่เข้าเมืองมาเลย
<laughs>
อีโมไม่มีเต้น ก็มาร้องอะไรอะ ก็มาร้องอะไรอะ ก็มารอฟังเสียงเองไง เออมีแต่คนมารอฟังเสียงเองไง
ก็มา เออเสียงข้าตอนนี้มันแตกต่างจากในเมืองปะ
ไม่ ไม่ ไม่แตกต่างนะ แจ้งใบ แจ้งใบอะไร
เฮ้ยเขาโดนแจ้งแล้วไอ้นารักก่อน
<laughs> เขาเรียกว่า คุยโม้เขาเรียกอะไรนะ คุยโม้เล่าสู่กันฟังใช่ไหม
ถูกถูกฮะผมยังไม่รู้เรื่องอะไรเลยนะครับ
จริง
คุณจะมาแจ้งผมไม่ได้นะฮะกันต้องเรียกว่าอุ๊ยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
จะหลุดวะ
อืมค่ะไม่มีอะไรเล่นเลยเล่นอะไรดีอะ
จะเล่นอะไรอะ เข้าเมืองก็เข้าไม่ได้
ไม่รู้ เออดิ
เออดิ
เล่น
พี่นุ่นจะกลับมา stream ไหม
คิดว่าด้วงมีเวลากลับไหมครับเนี่ย
พูดสิ ขนาดเวลาเข้าเมืองยังไม่มีเลย
เออแต่ว่าสติไม่รุ่งหรอกนะเขาคิดว่าถ้าเป็นเขานะ
รู้จักคำว่านอนบ้างไหมงานหนักขนาดนี้
รู้จักคำว่าหนอนน่ะ
ฮะ หนอนอะไรวะ
หนอนหนอนไง
หนอนอะไร
หนอนไงเราไม่รู้จักหนอนงั้นหรอ
โอซีครับแจ้งใบ <laughs> เขาจะแจ้งใบโอซีอ่ะ
<laughs>
อย่าแจ้งผมเลยค่ะ
ไม่กลัวเพราะไม่อยู่ให้แจ้งใช่ไหมนะ
ใช่ ไม่อยู่ให้แจ้ง ไม่กลัวหรอก ง่วงนอนแต่อยากคอสายกับพี่ด้วง
อ๋อด้วง stream snipe เลยโดนใบแดงอ๋อเขา stream snipe นี่เอง
พี่ชะมูขอคุณสามสิบห้าดวงด้วยค่ะ
อุ้ยขอบคุณสามสิบห้าดวงให้น้องข้าด้วย
<laughs>
<laughs> เองนี่มันถูกเลี้ยงมาดีจริงๆขอบคุณมากๆอืม
ขอบคุณมากมากค่ะ ว้าช่วยกันทำมาหากินใช่มุ้ย
<laughs> จงเลี้ยงดูน้องข้าอย่างดีนะจ๊ะทุกคน
ด้วงภาษาอังกฤษด้วงภาษาอังกฤษได้ไหมอะไร
ได้ไหม อย่างสีเหลืองแมงโก้เอาเร็วต่อดีต่อดี
ขำอะ
เอ้ยไม่เห็นมีใครเล่นมุกต่อเลยนะ
เอ้ยพี่กระรอกยังไม่นอนเหรอ ขอบคุณห้าร้อยดวงเลยค่ะ พี่กระรอกเปย์หนักมาก พี่ด้วง พี่กระรอกอ่ะ
พี่กระลอกขอบคุณครับพี่กระลอก
ใช่ น่ารักเชียว ขอบคุณนะคะ
ได้แล้ว น้องข้าใกล้ได้ ข้าวครบสามมื้อละ
ข้าวครบสามมื้อ ทำไมต้องไม่มีดาว ทำไมต้องไม่มีดาวตอนนี้ด้วย <laughs> น้องปอน อะไรอะ ตั้งส่งเสียงดาวเป็นเสียงไอ้ด้วงดิ ตั้งยังไงอะ ทำไม่เป็นอะดิ ไอนาใส่แว่นดำน้ำมาคุยกับเองเลยนะด้วง <laughs> ทุกคนแซวแว่นหนูอะ มันเป็นแว่นกรองแสงดาราเขา
เอ้ยอย่าแซวเว้นน้องค่ะ
เขาใช้เยอะไม่เห็นหรอในเพจเขาลงกันตั้งเยอะ แว่นนี้ไม่ใช่ถูกๆนะทุกคน บูลลี่แว่นหนูหรอ อะไรคือสีเหลืองแมงโก้
อย่าแซวน้องค่ะ
อ่านอ่านคน
เอามันไม่เอาทุกคนมันไม่ตลกเหรอ
นี่ใครส่งดาวมาขอบคุณให้หน่อยเร็ว ขอบคุณดิ
เออขอบคุณดวงดาวที่น่ารัก ดวงดาวดวงใหญ่ดวงโต <laughs> เอ้ยทุกคนไม่
ขอบคุณสี่สิบห้า ดวงด้วยค่ะ จะรั่ว
ไอนาเขาบอกว่าอย่ายิ้มเดี๋ยวมันอันนั้นเดี๋ยวมันไม่หาย
อืม ตรงขอบปากเจ็บมากเลย แต่ก็แบบ เขาเรียกว่าไงนะ สัญญาคนดูไว้แล้วไงว่าจะเปิดกล้อง ก็เลยมาเปิดกล้องไง ก็เลยแบบว่าช่างแม่งอะ เจ็บปากก็ยิ้มไป เผลอหลับไปแล้วได้ยินเสียงด้วงเลยตื่น ว้า แปลว่าเปิดค้างไว้นี่เอง พี่ก็เล่าโคตรน่ารักเลย คนดูแต่ละคนนี่คือไม่นอนเลยอะ
พี่ สุดๆครับ ทุกคนควรนอนบ้างนะจ๊ะ
ใช่ ทุกคนควรนอน พี่ก็ควรนอน
ถูก ดวงที่ว่าบื้อยังไม่เท่าไอนา
สวัสดีครับ พี่อะไรอะ
<laughs>
ฮะ อะไรเนี่ย ด้วงที่ว่าบื้อยังไม่เท่าไอนานะ เฮ้ย มีคนว่าหนูว่ะ พี่ด้วงช่วยหน่อยดี
เอ้ยอย่าว่าน้องค่ะ
อ่านดีอ่านดี อ่านดี
เฮ้ยอย่าว่าน้องค่ะ
เออ อย่าว่าเลยค่ะ
ดวงเล่นอันนี้เชียงใหม่ใช้เมียง ถูกยัง
คืออะไรวะ
ไอ้น่ะไม่เคยดูจริงอ่ะ
มันคืออะไรอะ
เธอ
พี่พูดถึงอะไรวะ
น้องต้องเรียนรู้อีกเยอะ แชทสอนไอ้นาหน่อยครับ แชทสอนไอ้นาเล่นมุกหน่อยครับ
เอา อ่านซิใครส่งดาวมาบ้างเร็วๆ
มันเป็นมุก ขอบคุณคุณหนาม หนาม
<laughs>
พัชริดาครับ
เออ อ่านยากอยู่
ขอ
สี่สิบห้าดวงเลยครับ
ขอให้คุณ พุทธพัชริดา นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์
จะรั่ววะ ความพยายามของพี่สาวหนู สุดยอดไหม จะไม่ถามว่ามันอยู่ไหน
สุดๆอุ้ยมีดาวมาอีกแล้ว
ไม่ ไม่ต่อซับ HuaHed แล้วจริงวันนี้คนดูช่องนี้คุ้มกว่าเยอะเลย <laughs> อย่า ต้องซับพี่ผมด้วยไม่ได้ no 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 no
พี่ผมครับพี่ผม
จริง ต้องซับทั้งผมแล้วก็พี่ผมครับ
อุ้ยไอนาแล้วสี่สิบดวงไอช่วยอ่านชื่อหน่อยค่ะอ่านไม่ออกคุณ
ไหนวะ อะไร
แตง ใช่ไหม
ชะมุดของพี่ชะมุดสิบแปดดวงขอบพระคุณค่ะแป๊บนึงหาไม่เจอ คุณแตงอะเรียกคุณแตง คุณแตงขอบคุณสี่สิบดวงคุณแตงด้วยค่ะ
เฮ้ยชายเลี้ยงเชียงราย
อะไรคือเชียงรายวะที่พี่พูดอะมันคืออะไร
มันเป็นมุกอะแบบเป็นเซตมุกเลยทุกคนช่วยกันสอนไอ้นานี่
เซตมุกอะไรวะ เฮ้ยฝันดีสุดๆ เฮ้ยด้วง ด้วงคิดถึงอาจารย์ไก่ไหม
เอ้ยฝันดีสุดๆอะไรนะ
อ่ะใครส่งดาวมาอ่านให้หมด หนูกำลังหลอน
คุณธีรพัฒน์ ปะ
ธีรพัฒน์
ไม่รู้ถ้าชื่ออื่นก็ต้องชื่อธีรพัฒน์วันนี้วันหนึ่งเพราะว่าอ่านแบบนี้อ่านได้แบบนี้
อ้าวพี่กระโลกพี่
อุ้ยคุณอภินันท์
อภินันท์อ่านดูเขาให้หนึ่งพันดวงขอบคุณเดี๋ยวนี้
ขอบพระคุณครับเอ้ยขอบ
เดี๋ยว เดี๋ยวเราจะพาพี่สาวเราไปกินข้าว ไปนัดเจอกันแล้วกินข้าว แล้วจะถ่ายรูปมาลงเพจ
ไม่จะนัดน้องไป
กับขอบพระคุณ
ไปกินอย่างอื่นเฮ้อเฮ้อเฮ้ออยากกินกันนะดิเฮ้อเฮ้อเฮ้อ
<laughs> ชายสี่หมีเกียว
อุ้ยไม่ทันแล้วไอ้นายแย่งเล่นมาเฮ้ย
ไอ้นาโคตรบื้อ คำผวนสีเหลือง
โอ้ยนาไอ้นาไม่รู้หรอกว่าเขาต่อมุกกันมานานยาวนานแล้วไอ้นามาแย่งเล่นเฉยอ่ะ
ต่อมุกคืออะไร ก็คนดูพิมพ์ชายสี่หมีเกียวหนูก็อ่านตามคนดู อะไรชายเหมียงเชียงใหม่ชายเลียงเชียงรายชายสี่หมีเกียวแฮคืออะไรวะ
โอ้ย ตลกจะแย่ถ้าเขาเป็นคนพูดคงตลกจะแย่
มันคือ มันคืออะไรอะคนดู จะหลุดวะ
เอ็งด้วงไม่เข้าเมืองเลยอุ้ยคนนี้ต้องเป็นพี่แจ็คแน่ๆเชฟพี่แจ็ค
โอ้เจ็บปากอ่ะ
เอ็งพี่แจ็คงั้นเหรออย่างมีด
หึ
อุ้ยอย่างมีดนี่เล่นยังไงอะ
อะไรคืออย่างมีด อะไรคืออย่างมีดวะ
เนี่ยที่คน
อ่านแชท
เฮ้ยฮัลโหลได้ยินนะปานี่
ได้ยิน ด้วงอย่างอย่างมีด คืออะไรด้วงอย่างมีด
อุ้ยอย่างมีดนี่ไม่รู้อ่ะคมบาดมืออย่างนี้เหรอต้องพูดว่ายังไงอะ มันเป็นมุกกันน้อน
ทำไมเองรู้ภาษามุกเยอะจังวะ
เพราะว่าคนที่เล่นอุ้ยไม่บอกดีกว่า อุ้ยได้ดวงดาวอีกแล้ว
ไหนอะ
อุ้ย
อีโต้ อีโต้ไง เขาบอกอีโต้
อย่างมีดอีโต้อ๋อ
อีโต้ ขอบคุณพี่เจนที่สิบดวงด้วยค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
มีดคมบาดมือเฉยเลยเอ้ยไม่เท่เลยว่ะ
เล่นมุกอะไรกันวะเนี่ย
เอ้ยเสียทรงว่ะ พลาดว่ะก๋วยเตี๋ยวไก่มะระหรือเปล่านะ
อะไรอะ ชอบอาหารญี่ปุ่นคำตอบไซกินจิเทมปุระเฮคืออะไรวะ
ไม่รู้
ฝันดีครับใครง่วงไปนอนก่อนได้นะเดี๋ยวหนูเล่นกับพี่ด้วงแป๊บหนึ่งก่อนให้หายคิดถึงทุกคนน่าจะคิดถึง
เอ้ยดูดิสีเหลือง
สีเหลืองอะไรวะ
ก็หมวกไอ้โจ๊กไง
สีเหลือง
โดนไป
จะหลุดมันคมบาดมือ
ละ
คืออะไรวะ
ไม่ถ้าเขาพูดว่าอย่างมีดเราต้องตอบว่าอีโต้แต่เมื่อกี้เขาจำไม่ได้เขาเลยบอกว่ามีดเป็นคมเลยบาดมือ
อ๋อ
แล้วรถยนต์
<chuckles>
เอ๊ะฮอนด้าถูกปะ อุ้ยไอ้นา
ฮะ
ไม่เลยเอาให้ทุกคนเอาที่ไอ้นาเข้าใจด้วยดิทุกคนน้องงงแล้วเนี่ย
หนูกำลังงงอะ คืออะไรวะ ไม่เข้าใจอะ หนูกำลังงง
ลบให้เลยลบให้น้องไม่เข้าใจอ่ะ
มันคืออะไรอะ
นี่ไงอันนี้ไอนาคนนี้คุณตาติ้งโหน่งบอกว่ามะม่วงไอนาต้องพูดว่าอะไร
มะม่วง มะม่วงเขียวหวาน
ภาษาอังกฤษ เขียวเสวย
<laughs>
เอ้ยทุกคนไอนาฉีกว่ะ
โอ้เจ็บปากอ่ะ
เฮ้ยไอนาฉีกสุดเลยอ่ะ
แมงโก้ปาก
เฮ้ยมุกที่เราปูไว้คือแบบว่าคือแพ้อ่ะเอ้ย น้ำตาไหลเลย
คืออะไรวะที่หนูพูดเมื่อกี้หนูพูดว่าอะไรวะ
เอาพูดว่าเขียวหวานนะปะ
มะม่วงเขียวหวานไม่ได้เหรออุ้ยมีเหนียงด้วยอ่ะทุกคน
อ๋อเขียวเสวยหรือเปล่าวะ
เอามะม่วงเขียวหวานไม่ได้เหรอ มะม่วงเขียวหวานไม่ได้เหรอ
มันแกงเขียวหวานนะเนาะ
ก็มะม่วงเขียวหวานมันก็มีไม่ใช่เหรอ
เอามีเหรอ
มี ไม่มีหรือไม่มีวะ มะม่วงเขียวหวาน <laughs> มันไม่มีเหรอ
เอา เอ้ย
มาจะเล่นอะไรอีกมามาดิ
มาดิเออ ทุกคนมาดิมะม่วงเขียวหวานอ่ะ อ๋อส้มเขียวหวาน
ส้มเขียวหวาน
ใช่เหรอวะ ส้มเขียวหวานมีเหรอ
<laughs> มีส้มเขียวหวานมีส้มเขียวหวาน
ส้มเขียว ส้มเขียวเสวยเออไม่ใช่เออส้มเขียวหวานถูก
มะม่วงอะไรเนี่ย มี มีแต่เขียวเสวย
อืม
แอปเปิลไหม แอปเปิลเลยวะ
ฟูจิ